ยิ่งเด็ดยิ่งแตกยอดค่ะเพื่อนๆ ผักตัวเนี้ย สวัสดีทักทายตอนสายๆ ค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านไปตลาดซื้อผักมา คลิปบัดตอนล้างผักแล้ว สู้ๆ เด้อค่ะเพื่อนๆ แม่สอนก็ยังบ่ทันได้ผ่าน เฮ็ดไปให้ อันผักติ้วค่ะ ผักติ้วแล้วก็ผักอันนี้ค่ะ ค่ะ ภาษาไทยเอิ้นผักชีฝรั่ง ภาษาอีสานเอิ้นผักหอมเปรย์ อันนี้ผักติ้วเนาะค่ะ อันนี้กรอบอร่อย แม่สอนชอบกิน แล้วก็มีผักชีฝรั่งเนาะค่ะ ภาษาไทยเอิ้นผักชีฝรั่ง ภาษาอีสานเอิ้นผักหอมเปรย์ อันนี้ผักติ้วเนาะค่ะ มันจะมีความหอมเนาะค่ะ กินกับป่นแซ่บมาก กินกับลาบ กับก้อยได้ เฮงๆ ปังๆ ทุกบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หรือว่าต้องเฮ็ดคลิปส่งพี่มาร์ค ก็เลยมาเฮ็ด มีผักหลายอย่างค่ะ แม่สอนเฮ็ดป่นปลา คลิปบัดตอนล้างผักแล้ว สู้ๆ เด้อค่ะเพื่อนๆ แม่สอนก็ยังบ่ทันได้ผ่าน เฮ็ดไป มันจะมีความหอมเนาะค่ะ กินกับป่นแซ่บมาก กินกับลาบ กับก้อยได้ ผักตัวนี้จะออกเปรี้ยวๆ ผักสะเดาซาอุค่ะ อันนี้แม่สอนปลูกเอง มีอยู่ต้นหนึ่งค่ะ ภาษาไทยเอิ้นผักชีฝรั่ง ภาษาอีสานเอิ้นผักหอมเปรย์ อันนี้ผักติ้วเนาะค่ะ ผักตัวนี้จะออกเปรี้ยวๆ ผักสะเดาซาอุค่ะ อันนี้แม่สอนปลูกเอง มีอยู่ต้นหนึ่ง ผักตัวนี้จะออกเปรี้ยวๆ ผักสะเดาซาอุค่ะ อันนี้แม่สอนปลูกเอง มีอยู่ต้นหนึ่ง กินกับผักพวกนี้ค่ะ หรือว่าจะกินกับอันปลาเผาเนาะค่ะ เข้ากันดี คลิปบัดตอนล้างผักแล้ว สู้ๆ เด้อค่ะเพื่อนๆ แม่สอนก็ยังบ่ทันได้ผ่าน เฮ็ดไป สวัสดีทักทายตอนสายๆ ค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านไปตลาดซื้อผักมา กินกับผักพวกนี้ค่ะ หรือว่าจะกินกับอันปลาเผาเนาะค่ะ เข้ากันดี เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่สอนค่ะ กินกับผักพวกนี้ค่ะ หรือว่าจะกินกับอันปลาเผาเนาะค่ะ เข้ากันดี มีผักหลายอย่างค่ะแม่สอนเฮ็ดป่นปลา คลิปบัดตอนล้างผักแล้ว สู้ๆเด้อค่ะเพื่อนๆ แม่สอนก็ยังบ่ทันได้ผ่าน เฮ็ดไปกินเป็นผัก แล้วก็ใส่แกงเห็ดก็แซ่บค่ะ ใส่แกงเห็ดแซ่บมากเลย ติ้วงามๆเลย ยอดอ่อนๆ กินกับป่นปลา สวัสดีทักทายตอนสายๆค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านไปตลาดซื้อผักมา กินกับผักพวกนี้ค่ะ หรือว่าจะกินกับอันปลาเผาเนาะค่ะ เข้ากันดี กินเป็นผัก แล้วก็ใส่แกงเห็ดก็แซ่บค่ะ ใส่แกงเห็ดแซ่บมากเลย มีผักหลายอย่างค่ะแม่สอนเฮ็ดป่นปลา มันจะมีความหอมเนาะค่ะ กินกับป่นแซ่บมาก กินกับลาบ กับก้อยได้ มาให้ อันผักติ้วค่ะ ผักติ้วแล้วก็ผักอันนี้ค่ะ หรือว่าต้องเฮ็ดคลิปส่งพี่มาก ก็เลยมาเฮ็ดกินกับผักพวกนี้ค่ะ หรือว่าจะกินกับอันปลาเผาเนาะค่ะ เข้ากันดี อันตัวนี้จะออกเปรี้ยวๆ ผักสะเดาซาอุค่ะ อันนี้แม่สอนปลูกเองมีอยู่ต้นหนึ่ง มาให้ อันผักติ้วค่ะ ผักติ้วแล้วก็ผักอันนี้ค่ะ กินเป็นผัก แล้วก็ใส่แกงเห็ดก็แซ่บค่ะ ใส่แกงเห็ดแซ่บมากเลย อันตัวนี้จะออกเปรี้ยวๆ ผักสะเดาซาอุค่ะ อันนี้แม่สอนปลูกเองมีอยู่ต้นหนึ่ง มาให้ อันผักติ้วค่ะ ผักติ้วแล้วก็ผักอันนี้ค่ะ ค่ะ ภาษาไทยเอิ้นผักชีฝรั่ง ภาษาอีสานเอิ้นผักหอมเปรย์ อันนี้ผักติ้วเนาะค่ะ อันนี้กรอบอร่อย แม่สอนชอบกิน แล้วก็มี ผักชีฝรั่งเนาะ อันนี้กรอบอร่อย แม่สอนชอบกิน แล้วก็มี ผักชีฝรั่งเนาะ ยิ่งเด็ด ยิ่งเด็ด ยิ่งแตกยอดค่ะเพื่อนๆ ผักตัวเนี้ย อันนี้กรอบอร่อย แม่สอนชอบกิน แล้วก็มี ผักชีฝรั่งเนาะ กินเป็นผัก แล้วก็ ใส่แกงเห็ด กะแซ่บค่ะ ใส่แกงเห็ดแซ่บมากเลย อันนี้กรอบอร่อย แม่สอนชอบกิน แล้วก็มี ผักชีฝรั่งเนาะ เฮงๆ ปังๆ ทุกบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กินเป็นผัก แล้วก็ ใส่แกงเห็ด กะแซ่บค่ะ ใส่แกงเห็ดแซ่บมากเลย กินเป็นผัก แล้วก็ ใส่แกงเห็ด กะแซ่บค่ะ ใส่แกงเห็ดแซ่บมากเลย เรื่อยๆ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่สอนค่ะ เฮงๆ ปังๆ ทุกบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุข เฮงๆ ปังๆ ทุกบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยิ่งเด็ด ยิ่งเด็ด ยิ่งแตกยอดค่ะเพื่อนๆ ผักตัวเนี้ย ให้ อันผักติ้วค่ะ ผักติ้วแล้วก็ ผักอันนี้ค่ะ กินกับผักพวกนี้ค่ะ หรือว่าจะกินกับอันปลาเผาเนาะค่ะ เข้ากันดี ยิ่งเด็ด ยิ่งเด็ด ยิ่งแตกยอดค่ะเพื่อนๆ ผักตัวเนี้ย มีผักหลายอย่างค่ะ แม่สอนเฮ็ดป่นปลา สวัสดีทักทายตอนสายๆ ค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านไปตลาดซื้อผักมา อันนี้กรอบอร่อย แม่สอนชอบกิน แล้วก็มี ผักชีฝรั่งเนาะเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่สอนค่ะ มันจะมีความหอมเนาะค่ะ กินกับป่นแซ่บมาก กินกับลาบ กับก้อยได้ มันจะมีความหอมเนาะค่ะ กินกับป่นแซ่บมาก กินกับลาบ กับก้อยได้ ให้ อันผักติ้วค่ะ ผักติ้วแล้วก็ ผักอันนี้ค่ะ ยิ่งเด็ด ยิ่งเด็ด ยิ่งแตก